เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันก็เรื่องนี้เพื่อนๆสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ WeTv นะครับก่อนมารับชมเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันก่อนนะครับผมเนี่ยมาทำแทนแอดกายนะครับแล้วก็ไม่เคยดูเรื่องนี้ด้วยก็ถ้าหากว่าพูดชื่อตัวละครตัวไหนผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าแอดกายเนี่ยแกไม่สบายนะแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะตายหาแล้วแต่ว่าตอนนั้นเองนะครับก็มีคนหนึ่งเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมานำให้คนที่กำลังจะตายเนี่ยขึ้นมาจากกองศพแล้วก็ทำอะไรบางอย่างก่อนภาพจะตัดกลับมาในปัจจุบันนะครับที่หมายเลขเก้าได้บอกกับพระเอกว่าข้าพยายามจ้องมองในทิวทัศน์ที่เขามองเห็นแต่ก็น่าเสียดายที่ข้าไม่เคยเข้าใจอาจารย์อิเล็กทรักเลยเจ้าล่ะเข้าใจไหมพระเอกเนี่ยก็บอกว่ามันก็ไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะหมายเลขเก้าได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ได้เข้าไปพันธนาการพระเอกครับแล้วก็บอกว่าแล้วทำไมถึงได้มารับมรดกจากผู้ใหญ่ล่ะข้าจะปล่อยให้เจ้าผ่านการทดสอบได้ยังไงพูดจบหมายเลขเก้าก็ได้ทำอะไรบางอย่างกับพระเอกครับทำให้เขาเห็นภาพที่ผ่านๆมาของพระเอกแล้วเขาก็บอกว่านี่เจ้ามีอะไรที่เป็นเจ้าของอย่างแท้จริงบ้างตอนนั้นนะครับก็มีตัวอะไรบางอย่างออกมาเตือนพระเอกว่าให้ระวังตัวไว้ด้วยนะผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์หมายเลขเก้าในอดีตคืออัจฉริยะด้านเวทมนต์แต่เขากลับถูกโลกรังเกียจเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของเขาซึ่งก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เจ้าหมายเลขเก้าเนี่ยก็ดูดให้หายไปครับเพลงเนี่ยก็พยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูดจริงๆตอนนี้ข้าก็แค่ต้องการทำสิ่งที่ข้าทดลองให้สำเร็จหมายเลขเก้าเนี่ยก็บอกว่าเจ้าน่ะทำผิดพลาดจะไม่มีใครสามารถขัดขวางการทำงานของข้าให้เสร็จได้พอพูดจบหมายเลขเก้าก็เริ่มกระหน่ำโจมตีเพลงรัวๆเลยครับแต่ว่าเพลงเนี่ยก็สามารถหลบออกมาได้แล้วก็พยายามเข้าไปสู้ในระยะประชิดเนื่องจากการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยคือจุดอ่อนของนักเวทถ้าว่ามันก็เป็นเรื่องยากมากครับเพราะว่าเวทมนต์ที่หมายเลขเก้าใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันโคตรจะโหดเลยหมายเลขเก้าเนี่ยก็บอกเพลงว่าแม้ว่าเจ้าจะเป็นลูกของแสงสว่างแต่ว่านั่นก็แค่ระดับเจ็ดเท่านั้นข้าว่าเจ้าควรจะมาลองอีกครั้งในชีวิตหน้านะคือมันจะส่งให้เพลงเนี่ยไปตายหานั่นแหละครับซึ่งในตอนที่หมายเลขเก้ากำลังแพร่มอยู่เนี่ยเพลงเราก็ได้ใช้จังหวะนั้นเข้าไปประชิดตัวได้สำเร็จครับแต่ว่าหมายเลขเก้าเนี่ยก็ปิดช่องว่างโดยการใช้ค้อนเนี่ยมาสู้ก็เก่งเอาเรื่องเลยนะสู้ไปสู้มาเพลงเนี่ยเสียเปรียบซะงั้นในช็อตนี้เพลงที่เสียเปรียบเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้และมันเนี่ยก็เลยรีบเขียนพลังตัวเองออกมาและใช้คำพิพากษาแห่งพระอาทิตย์รุ่งโรจน์ซึ่งทางด้านหมายเลขเก้าเนี่ยก็ใช้พลังใช้เยี่ยวรั่วอะไรไม่รู้ของมันครับซึ่งพลังของหมายเลขเก้าเนี่ยก็เหมือนจะโหดกว่าเพกเพกเราที่กากว่าเนี่ยก็เลยกระเด็นไปนู่นแล้วก็เรียบร้อยครับสลบไปทว่าจู่ๆหน้ากากของหมายเลขเก้าก็แตกออกหมายเลขเก้าเนี่ยก็เข้าไปหาเพกแล้วก็ดูเหตุการณ์วิญญาณของเพกนะว่าเป็นคนแบบไหนซึ่งมันก็ทำให้หมายเลขเก้าเนี่ยรู้นะครับแล้วก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเพกในตอนที่ยังอายุไม่ถึงสิบขวบเนี่ยแบกรับกรรมอะไรไม่รู้ไว้มากมายแถมยังได้ทำอะไรอีกมาตั้งเยอะจนหมายเลขเก้าเนี่ยบอกว่านี่เจ้าทำภารกิจที่ไม่ใช่ของตัวเจ้ามากี่ครั้งแล้วเนี่ยแล้วพอเพกตื่นขึ้นนะครับมันก็รีบขอโทษที่ทำลายหน้ากากของหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเนี่ยก็ถามเพกว่าหน้าตาเขาเนี่ยน่าเกลียดมากเลยใช่ไหม แม้ว่าข้าจะแกะสลักเปลือกหอยที่สมบูรณ์แบบและสวมมันก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนใบหน้าอันขยะแขยงนี้ได้หรอกเพลงเนี่ยบอกว่าไม่น่าเกลียดเลยนะถึงข้าจะไม่รู้เรื่องประติมากรรมมากนักแต่ผลงานของท่านเนี่ยก็มีความเป็นชีวิตชีวาแบบที่ข้าเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนมันเนี่ยดูน่าตกใจจนข้าไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลยล่ะหมายเลขเก้าได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ทำให้นึกถึงพระเจ้าอิเล็กโทรัสครับที่เขาเนี่ยเคยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็บอกกับหมายเลขเก้าว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยนะซึ่งเพลงเนี่ยก็พูดเยินยอหมายเลขเก้าว่าผลงานของท่านน่ะมันทำให้ข้านึกถึงความทรงจำดีๆในตอนเด็กเลยนะมันช่างเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นจริงๆหมายเลขเก้าเนี่ยก็บอกว่าเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเยินยอข้าและข้าจะใจอ่อนให้เจ้านะพูดแล้วหมายเลขเก้ากับเพลงเนี่ยก็สู้กันอีกครั้งนึงซึ่งในครั้งนี้ครับก็เป็นฝั่งเพลงที่ฉวยโอกาสได้ก่อนทำให้หมายเลขเก้าไม่สามารถใช้เทคนิคของตัวเองโจมตีเพลงได้หมายเลขเก้าก็ถามว่าเจ้าเห็นการโจมตีของข้าได้ยังไงกันเพลงเนี่ยก็บอกว่าคาถาของท่านน่ะเร็วมากแต่ว่าการที่ท่านจะไล่มนต์แต่ละครั้งท่านจะต้องหมุนค้อนซะก่อนหมายเลขเก้าได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็บอกเพลงว่าการต่อสู้จบลงแค่นี้เจ้าผ่านการทดสอบแล้วล่ะแต่เพลงเนี่ยก็บอกว่าเรายังไม่มีใครแพ้ชนะเลยนะหมายเลขเก้าก็บอกว่าการเคลื่อนไหวเป็นเพียงแค่เครื่องทดสอบเท่านั้นอย่างอื่นต่างหากคือการทดสอบของจริงยกตัวอย่างเช่นเจ้าจะประจบข้ายังไงล่ะแล้วก็นะพลังแห่งแสงสว่างในตัวเจ้าน่ะถึงแม้ว่าจะไม่ใจกว้างเท่าท่านอิเล็กโทรักแต่ว่าเจ้าเนี่ยก็ดูสดใสขึ้นแล้วล่ะพูดจบหมายเลขเก้าก็ทำเหมือนคนอื่นเลยครับก็คือคุกเข่าให้เพกแล้วก็บอกว่าเจ้านายคนใหม่ของข้าข้ากำลังตั้งตารอชะตากรรมของท่านว่าจะถูกกำหนดเป็นเช่นไรในท้ายที่สุดก่อนที่จะมีแสงออร่าอะไรบางอย่างเข้าไปที่สร้อยคอเพกเหมือนก่อนหน้านี้เลยครับและเสียงของประตูก็ได้ประกาศขึ้นมาว่าขอแสดงความยินดีที่ผ่านระดับที่เก้าของดินแดนทดลองแล้วจากนั้นพอเพกออกมาเนี่ยพวกลูกน้องก็เข้ามาถามว่าหมายเลขเก้ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเพกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะบอกระหว่างทางแล้วกันสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการผ่านนรกแห่งความตายและกลับไปสู่ระดับไล่ผีแต่ว่าก่อนจะกลับไปเจ้าโครงกระดูกน้อยเนี่ยก็เข้ามาบอกเพกว่าหลังจากที่ท่านออกมาจากหอคอยแห่งนิรันดร์ในครั้งนี้บางทีข้าอาจไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้ในเวลาอันสั้นพวกลูกน้องเนี่ยก็ถามว่าทำไมกันล่ะเจ้าโครงกระดูกเนี่ยก็บอกว่าในการต่อสู้สวรรค์แห่งความฝันหอคอยแห่งเอออนเนี่ยใช้พลังจำนวนมากและไม่มีการเติมเต็มระหว่างทางหอคอยเฮออนจึงต้องหลับไปสักพักแต่อย่างไรก็ตามผู้พิทักษ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ได้รับการยอมรับว่าเจ้านายพวกเขาเป็นเจ้านายแล้วสามารถเรียกได้โดยตรงตามสัญญาได้เลยส่วนเจ้าตัวน้อยเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้อีกต่อไปเพราะงั้นท่านเนี่ยต้องระวังตัวด้วยจากนั้นเพลงเนี่ยก็ว่ามายังดินแดนแห่งความตายครับซึ่งเพลงเนี่ยก็บอกกับพวกลูกน้องว่าเราจะใช้เพียงแค่หนึ่งวันในการข้ามแต่ว่าก็อาจจะมีอันตรายอยู่ในสายหมอกพวกนั้นดังนั้นทุกคนระมัดระวังตัวให้มากขึ้นพอพูดจบพวกเพลงเนี่ยก็ออกเดินทางกันครับสามวันต่อมาตอนนี้เหมือนว่าพวกพระเอกเนี่ยจะยังออกไปจากที่นี่ไม่ได้นะจนในตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็เหมือนอดอะไรตายอยากเลยครับเพลงเราเห็นแบบนั้นเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนก่อนทว่าตอนนั้นเจ้าหาวแย่สัตว์เลี้ยงเพลงเนี่ยมันก็มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างจนได้กลายร่างเป็นมังกรและก็บินไปที่ไหนสักที่เพลงเห็นแบบนั้นเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเนี่ยรีบตามกันมานะซึ่งเจ้าหาวแย่เนี่ยก็ได้บินมาหยุดอยู่ที่ที่หนึ่งครับแล้วก็ใช้พลังของมันเนี่ยทำลายม่านหมอกที่ปกคลุมอยู่จนเผยให้เห็นเสาปีศาจที่ตั้งอยู่ครับแล้วมันก็ได้ปล่อยแรงกดดันออกมาทำให้พวกพระเอกเนี่ยแทบจะยืนกันไม่ได้เลยแต่ว่าก็ยังดีครับที่เจ้าเหาเย่เนี่ยช่วยทำลายเสาปีศาจนั้นทิ้งไปถ้าว่าตอนนั้นเสาหลักเทพอสูรที่แท้จริงก็ได้ปรากฏตัวออกมาบนท้องฟ้าแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันแล้วก็สำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆสามารถดูแบบโชว์ลิขสิทธิ์ได้ที่ WeTv นะครับก็ลาจากกันยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชา อย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ